โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดี
สวัสดีครับเพื่อนครูทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกลุ่มผมก็มาจะนำเสนอโครงการนะครับ มือน้อยร้อยฝันนะครับสร้างสรรค์สุจริตนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของอนุบาลนะครับ ที่เราจะทำก็เพราะว่าโรงเรียนเรานะครับเด็ก นะครับมันซุกซนไม่อยู่นิ่งนะครับ ก็ต้องเข้าใจบริบทของเด็กอนุบาลนะครับ โดย เราใช้สภาพปัญหานะครับ เพื่อมาสร้างกิจกรรมนะครับ กิจกรรมก็มีนะครับ ไข่แฟนซีนะครับลูกเจี๊ยบตามหาแม่นะครับ ข้าวนอกนารังนกรังรักนะครับผีเสื้อแสนสวยนะครับพอเราทำกิจกรรมเสร็จนะครับ เราก็ นะครับมา ประเมินพัฒนาการนะครับ ประเมินพัฒนาการนะครับ ให้สอดคล้องกับแนวคิดของโรงเรียนสุจริตนะครับ พอ ประเมินเสร็จแล้วก็นะครับไป นำผลที่ได้ไปปรับปรุงดูว่าแต่ละกิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริตมากน้อยแค่ไหนครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น framework ที่เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งถามผมว่าโอเคไหมในส่วนตัวผมโอเคนะฮะเพราะว่าเขาพยายามจะจับ เขาเรียกว่าพยายามจะจับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเล่ม Best Practice เอามาใส่ตรงกรอบแนวคิดว่ามันมีอะไรบ้าง ก็โอเคครับผมก็โอเคนะครับเห็นหมดส่วน flow chart ก็อันนี้ก็ยึดตาม PDCA นะครับแต่ว่าพอยึดตาม PDCA เนี่ยบางทีมันก็แข็งๆกันไปนะครับเราอาจจะต้องเติมอะไรที่มันเป็นของเราพอสมควรอยู่นะฮะแต่อันนี้มันก็จะเป็นแต่หัวข้อซึ่งมันก็แข็งเกินไปเนาะ นะฮะอันนี้ฝากแค่นี้เองสำหรับกลุ่มนี้นะครับขอบพระคุณมากเลยครับครับ